ครับพี่น้องครับ Street food Ontour ครับผม มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมา เลาะหากับข้าวนะครับเนาะ โอ้ผู้ชายขายยกส่งขายดีบ่ครับ
พอได้ปนอยู่ครับ
<laughs> เราหากับข้าวเดี๋ยวไปหากับข้าวกัน
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
<laughs> นั่นเห็นแล้วนี่ร้านยำ กินยำเลยมื้อนี้ มีหยังขายนะครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าโฆษณาให้
<laughs> มาเราหากับข้าวครับผม มียำหยังนี่
นะ
ยำหยังนี่
ยำรวมจ้ะ
ร่วม มายำให้ผมจักหน่อย
ยำรวมวุ้นเส้นรวมมาม่ารวม
ที่ว่าเอาแบบเมนูเด็ดๆเลย นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ตลาดผมขายของนี่แหละครับผม อันนี้มีหยังแน่
ต้มยำไก่บ้านแต่ลังไข่
โอ
มียำทะเล
้
ต้มยำปลาไข่ปลา
ต้มยำ
อันนี้ปลาช่อน
เดี๋ยวเฮ็ดอันนั้นให้ผมต้ม บ่แม่นยำแบบรวมมิตร เฮ็ดพิเศษเลยก็ได้
รสจัดนะ
ก็บ่ต้องจัดปานใด <laughs> เอาปานกลางก็พอ นี่ครับตลาดเฮาแบบตลาดพื้นบ้านเนาะ กับข้าวยามแลง มีขายบริการให้พี่น้องตลอดผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซอยอุดหนุนเพิ่น ร้านป้าแต๋วบ่ครับผม
จ้าป้าแต๋วยำแซ่บ
ป้าแต๋วยำแซ่บโอ้ กับเมนู สองเมนูให้ รู้จักว่ามีหยังแหน่ ก็จะมี อันนี้ ยำ วุ้นเส้นรวมมิตร60 80นั่น แล้วก็ยำมะม่วงปูม้าสด100โอ้อันนี้งานซีฟู้ดก็สิแพงจังหน่อย ก็แต่ปูตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นยำมาม่ารวมมิตร70 ถึง 80 บาทนั่น โอ้นี่ยำหยังเนาะมีข้าวโพดน้ำ
ยำข้าวโพด
ยำข้าวโพดกุ้งไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เค็ม
60 บาทเนาะโอ้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเรามาทายวิธีการ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังใด <laughs> ผมเป็นผู้ชายผมก็เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างอยู่แต่ว่าประเภทยำนี่ก็ต้องยอมรับเลยว่าบ่เก่งปานใด เปิดจังโมงปิดจังโมงบ่เนี่ย
จ้า เปิดบ่าย 2
บ่ายสองฮอด
ปิด 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม ครึ่งนี่แหละจ้ะ
Street food in Pattaya อีกแล้วนะครับพี่น้องครับผม ถ่ายทำโดย Street food Ontour นะครับ ยังไงก็ ผ่านมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาได้เลยนะครับ ที่ตลาด บัวขาวมาร์เก็ตเนาะ บัวขาวมาร์เก็ต กับข้าวยำแลง มีของขายหลาย
บัวขาวมาเก็ตพัทยากลาง
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้ร้านละคลิปละคลิปเลยค่อยๆไปทีละหน่อย
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อไอ้
<laughs> ค่อยๆไปทีละหน่อยเฮา ส่วนตัวนี้เป็นร้านตำบักหุ่งบ่ครับ โอ้ แกงเห็ด โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมา สั่งแกงเห็ดไปจ้ำข้าวเหนียวจังหน่อย ครับพี่น้องครับลวกซะก่อนเนาะโอ้ เพิ่น
ยำรวม
ฝนตกผมก็บ่จักสิกินหยังคือกัน ตักใส่กล่องเบิ่งจักหน่อย
ตักใส่กล่อง
เออ กุ้งโตเบ้อเร่อเลย ยำรวมมิตรเนาะ
จ้า
โอเค เออ ต่อเลย เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้รอดตายแล้วได้ยำรวมมิตรร้านป้าแต๋วเนาะ